ครับสวัสดีครับเพื่อนๆ ช่องประภาสมะพร้าวบอนไซครับ อันวัตถุดิบที่ผมก็ได้เตรียมแล้วก็คัดกะล่า พร้อมทั้งเคลือบเงาไว้ครับ และบาดนี้ว่ามาเบิ่งลักษณะการเอาลงปลูกครับ ว่าตัวใดจะปลูกแบบเลี้ยงน้ำได้ ตัวใดที่เลี้ยงแบบเลี้ยงดินได้ แต่ตัวนี้น่าจะเลี้ยงน้ำได้ครับ ผมจะลองเบิ่งเด้อครับเด้อ แล้วผมก็กรีดจะกรีดจักหน่อยซะก่อน เพราะว่าคันบ่กรีดเลย เดี๋ยวมันจะพุ่งยาวเพราะว่านี่เขายาวแล้วครับนี่ ยาวพอกรีดแล้วเดี๋ยวผมจะกรีดจักหน่อยนึงแล้วก็สิ เอาให้เบิ่งว่าสิเลี้ยงน้ำหรือสิเลี้ยงดินครับ แต่ตัวนี้ขั้นในนั้นก็คือน่าจะเป็นเลี้ยงน้ำได้อยู่ครับ ตัวนี้เลี้ยงน้ำได้อยู่เดี๋ยวผมจะกรีดจักหน่อยครับ นี่ครับ เหมือนเดิมครับ มีดผ่าตัดคุณหมอครับ คมกริบครับ ปึ๊บ นี่นะครับกระเด็นออกน้ำไอ้ มีดเลยครับ เอาสิบปาดลงหลายครับ คือเก่าคือคลิปที่แล้วที่ผ่านมาเนี่ยครับก็ซ้ำๆกันแน่ครับผม นี่ครับเขาบ่ปาดลงหลายเพราะว่าที่ขาวเนี่ยคืออ่อนเนี่ยครับอ่อนหลายแห้ง เป็นขันบันไดไว้ครับ นี่ครับ ขันบันไดไว้ นี่เลย นี่ครับนี่ขันที่หนึ่ง ขันบันไดไว้ อันนี้เอานี่เลยครับนี่เอาจากนี่ไปเลยครับนี่ เอาเป็นจุดของเขานี่ไปเลยครับนี่ นี่ครับ เห็นเลย ชัวร์ ครับ ว่างมีดให้พอดีครับกันว่างบ่พอดีมันสิ ถึงเนื้อในถึงเนื้อในมัน คันว่าท่านถึงโตยอดมันก็บ่เท่าใดคันถึงตัวยอดก็ เฮ็ดให้ใบเป็นห้อยครับ แต่ใบเป็นรอยแล้วก็เป็นห้อยใบขาดแหว่งครับผม สาเหตุ ก็บ่งามครับ ถือว่าเฮาสิบ่ทันใบจริงมันก็บ่งามครับ นี่ครับ ที่สองครับ บันไดที่สองครับ จังสี่เลยครับ ตัวนี้ผมก็จะเอามาอีก เขียวขึ้นอีกหน่อยนึงเพราะว่าเฮาสิเริ่มจากนี้ไปครับ เฮาเอาตามลายมันใบมันสิเป็นใบแค่โพ่นนะมันสิแคะแกนโพ่น เอาก็เอามาอีกหน่อยนึงครับนี่จีดลงมาสีก่อนครับ น้อยเดียวครับมีดว่างน้อยเดียวคม ว่างปุ๊บดึงออกเลยเลยครับ นี่ครับ สีเลยแล้วเขาก็ ตัวนี้เขาก็เหลือไว้อยู่เด้ เพราะถ้าเราลงมาเด้ คันเราลงมาอีกสีขาวอ่อนหลาย ขยับขึ้นมาอีกนิดนึงครับ นี่เลยครับ นี่เลย นี่ครับปึ๊บ หักได้บ่กันหักได้หักจังซี่ครับนี่ ตอนนี้คือเขาหักลงแล้วบ่ขาดออกเลยเนี่ยคือหมายถึงว่า เขาปาดบ่ถึงเนื้อในครับ เพราะว่าเขาก็ค่อยซอยออกเอาคันให้ถึงเนื้อในทีเดียว จะเป็นรอยคือผมเว้าครับ นี่ครับ ตัวนี้เขาก็เปิดซอยหน่อยนึงครับ ตัวนี้เขาเหลือไว้จังซี่ครับจะไปเอาออกครับเหลือไว้จังซี่ครับ นี่ครับ ครับ นี่ครับ นี่ ได้เอามือซอยได้เอามือซอยครับผม บ่อยากใส่มีดเพราะว่าคันเลื่อยไปแล้วก็คือเป็นแผลเป็นห้อยครับ นี่อ่อนมากเลยเด้ครับนี่ อ่อนหลายเลยเด้ครับนี่อ่อนหลายแล้ว ครับ พับไปจังซี่เลยก็ตัดขึ้นครับ ตัดเลยหันเอามีดออกนอกหน่อยๆ ตัวนี้ก็มันแข็ง กรีดซอยครับจิก เอาฉีกซอยหน่อยนึงครับ คันมองสันต้นเขาสิแบบ มันที่ออกไปบ่เสมอกันมีใบออกมาปุ๊บมันสิมาข้างล่างบ่ได้ครับ ติดตัวนี้มันแข็งครับ เพราะว่าตัวนี้สิบ่ทันเอาออกครับสิเอาประคองไปก่อนครับ นี่ครับ กรีดไว้จังซี่ครับ ตัวนี้ก็บ่ทันเอาออกครับเอาเลื่อยมาอีก สิเริ่มให้รากให้ใบออกเดินออกจากนี้ไปหลังจากนั้นเขาก็จะมากรีดไล่ครับนี่ แต่ว่าผมก็สิพาไว้น้อยๆอยู่พาไว้ จังซี่ครับนี่ เป็นห้อยไว้เดี๋ยวก็ พ่อนั่นเขาเลี้ยงไปสักพักก็แตกบานออกครับ มาคิดออกคิดออกน้อยเดียวครับง่ายมากเลยบาดนี้คันเอาเฮ็ดไว้จังซี่ คันเอาบ่เฮ็ดบาดนี้แฮงแก่เด้บาดนี้แก่แข็งเนี่ยขีเขียวเราแข็ง เฮ็ดยากไปนำกันอีกครับ กรีดไว้ครับให้เหมือนกับให้มีแผลว่า เขาสมานกันบ่ได้แล้วนะ เขาก็สิบานออกเองครับ แต่จะฝากไปแกะคันแกะปุ๊บ เดี๋ยวไอ้ยอดจะตายครับบ่มีแนวห่มบ่มีหยังแบบไอ้มาโดนอากาศโดนลมไว้โพดจังซี่นะ จังซี่ครับ ประมาณจังซี่เลยนี่ก็เลยครับนี่ ขีดออกเลยจังซี่เลยครับเห็นครับนี่ อันนี้บางๆอย่าไปเอามีดเขาเลยครับลากน้อยเดียวครับเป็นแผลน้อยเดียวเขาก็จะฉีกของเขาเองครับเพราะเขาจะเลื่อน งองามว่าเขาก็จะฉีกทรงของเขาเองครับ โอเคครับผมจะเบิ่งขวดว่ามันสิได้เลี้ยงได้แบบใดครับ นี่ขวดที่ผมตัดไว้ก็บ่น่าจะได้หรอก น่าจะเป็นหน่วยไม้แล้วล่ะ เดี๋ยวลองมืออีกหน่วยครับ นี่ครับ ขวดกับใส่มีดเท่านี้ละ นี่เลยครับมีด ครับหมุนขวดครับอย่าไปเดินมีดครับหมุนขวดเอามีดไว้ในแนวเก่าแล้วก็หมุนขวดครับ เป๊ะครับ ครับ ขวดครับที่นี่นี่ผมจะเบิ่งสินี่ ครับเพื่อนๆสิเลี้ยงได้แบบใด ตัวนี้เลี้ยงน้ำได้ครับ ตัวนี้สรุปเราเลี้ยงน้ำได้แต่ผมสิแหกอันนี้ให้หน่อยนึงครับ แหกให้มีทาง ให้ข้อตัวนี้มันลงไปในร่องบ่ให้มันเคลื่อนไปเคลื่อนมาได้ครับ ครับ บ่เอาลงหลายครับน้อยเดียวนะครับเด้อ นิดเดียวครับนี่นิดเดียวครับ นิดเดียวเลยครับ พับลงครับบัดนี้ครับก็พับลงที่ พับออกนอกเด้อครับเด้อ คันพับเข้าในมันสิเป็นไปติดกระลากเด้พับออกนอกครับ พับออกนอกไว้ที่ นี่ ออกนอกไว้ที่ นี่ เขาก็เอามะพร้าวมาลงจังซี่เลยครับ นี่ครับ เอามะพร้าวมาลงนี่ลงในข้อที่ผมยักไว้นี่นะครับนี่ครับ จะพอดีครับจะรับกันพอดีครับก็เป็นทรงตูดมดครับผมนี่ ยังไง ครับผมจะเดี๋ยวเอาน้ำใส่เลยครับบาจีเฮาที่ถึงหลักสำไรนี่ นี่ครับน้ำผมเตรียมไว้ครับ ก่อนเฮาที่เอาลงน้ำไปเฮาก็กรีดไว้ อันใดยาวเฮาก็กรีดไว้ซอยไว้หน่อยนึงครับเปิดไปเลยครับ กะว่ารากเดิน ตัวที่เขากรีดไว้ก็เริ่มแข็งครับเพื่อนๆเริ่มแข็งนี่ครับลงทีเลยครับ หัวดักลงครับ ให้ข้อตัวนี้มาพาดอยู่นี่ครับนี่ครับ พาดตรงที่ว่าผมยักไว้ครับ น้ำเสมอนี่ครับนี่น้ำตามนุ่มน้อยหนึ่งเพราะว่าผมมีห้อยกรีดน้ำเสมอนี่ครับ ลากลงไว้เบิดแล้วครับ ตัวนี้คือเลี้ยงน้ำได้ครับ กรีดไว้เบื้องต้นน้อยนึง แล้วก็เลี้ยงน้ำครับ ที่เป็นลักษณะนี้ก็ได้รากก็สิออกมากก็สิ พอฮอดพี่แล้วผมก็จะเอาไปโชว์รากโชว์กะล่า แล้วก็เอาลงกระถางใหม่ครับเพื่อนๆ นี่เด้อเป็นแนวทางเด้อวิธีการเลี้ยงน้ำครับตัวนี้ เลี้ยงน้ำ นี่ลักษณะแบบนี้เลี้ยงน้ำได้ครับเพราะว่าไอ้รากอยู่จังซี่นี่เลี้ยงน้ำได้เพราะว่ามันสิลงจังซี่ได้เลย เดี๋ยวไอ้ตัวที่สิเลี้ยงน้ำบ่ได้ผมจะให้เบิ่งครับ ตัวที่สิเลี้ยงน้ำบ่ได้ ตัวที่สิเลี้ยงน้ำบ่ได้เดี๋ยวผมจะให้เบิ่งอีกครับ นี่ครับที่เลี้ยงน้ำยากครับ รากอยู่ทั่วต้นนะรากอยู่ทั่วรอบครับเพราะตอนเขาออกจังสีน้อยๆนะครับผมนี่ออกสีน้อยๆ เขาออกตั้งอยู่สีน้อยๆรากก็เลยคันเขานอนซะเลยรากยังสีลงทิศทางเดียวกันรากเขาบ่นอนครับ อันนี้สิเลี้ยงดิน แต่ว่าสิปาดไอ้กระถางที่เลี้ยงลงเลิกๆปาดในลงเลิกๆจังซี่ครับเพื่อนๆเห็นภาพเนาะแต่ว่ากระถางใหญ่กว่านี้ครับ ปาดลงเลิกๆจังซี่ครับนี่ให้ตั้งอยู่จังซี่เลยแล้วก็เอาดินใส่เสมอ เสมอขอบกระถางจังซี่ครับนี่ เอาดินใส่เสมอขอบกระถางจังซี่ที่ได้กบรากซุ่มนี้น้ำพร้อมแล้วก็สิอวยที่ทางรากนี่ให้ลงมาครับ นี่แหละครับ ตัวนี้ที่เลี้ยงดินแต่ตัวนี้บ่ได้ครับที่ผมเปรียบเทียบให้เบิ่งที่เอาเลี้ยงไว้จังซี่ครับนี่เอาลงในกระถางใหญ่ครับเลี้ยงไว้ลักษณะจังซี่ครับ อันนี้เลี้ยงดินนะครับเพื่อแต่ว่าผมบ่ได้เอาใส่ให้เบิ่งหรอกผม ไอ้วิธีทำให้เบิ่งแสดงให้เบิ่งซื่อครับ เอาเนี่ยเนาะเพื่อนๆ ก็มาเบิ่งแล้วถูกใจพอใจติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อ ให้เป็นกำลังใจให้การทำคลิปแหน่ เพราะว่านี่คือมาให้เบิ่งการเตรียมวัสดุและจะเลี้ยงน้ำหรือเลี้ยงดินครับ อย่าลืมกันเด้อ ให้กำลังใจกันเด้อ ช่องประภาสมะพร้าวบอนไซครับผม ครับ สวัสดีครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อครับเด้อ ครับ